สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเหมือนกัน แต่สำหรับผู้ที่ใช้ RobotStudio รุ่นที่อัปเดตขึ้นมา ก็ที่อาจารย์อธิบายไว้ใน e-learning หมายเลขที่ 17 เนาะเราจะมีใช้อยู่ 2 เวอร์ชันนะคะเวอร์ชันเก่าก็คือ 2022.2.1 นะไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัว Gripper นะแต่บางนักศึกษาบางท่านได้อัปเดตมาเป็นรุ่นใหม่อย่างนี้อาจารย์ลองใช้อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวลงรุ่นใหม่นะไอคอนก็จะเป็นสีแดง หรือนักศึกษาสามารถไปดูเวอร์ชันได้ที่ตรง Help นะจะเห็นไอคอนสีแดงชัดเจน แล้วก็เวอร์ชันเนี่ยจะเป็นลงท้ายด้วยจุดสามจุดสองซึ่งมันได้สร้างปัญหาให้กับเราในเรื่องของ SmartComponent ที่เป็น Gripper นะมันดูดแล้วมันไม่ปล่อย เดี๋ยวอาจารย์ก็จะลองเล่นดูนะ ทุกคนคิดว่าทุกคนที่ใช้เวอร์ชันใหม่น่าจะเป็นปัญหาประมาณนี้ดูแล้วไม่ปล่อยอาจารย์เช็คโปรแกรมแล้วถูกต้องทุกอย่างนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขนะคะ ถ้าไม่อยากแก้ไขก็คือใช้เวอร์ชันเก่า อาจารย์จะพูดไปแล้วในวิดีโอที่ 17 นะคะ เดี๋ยวนี้เราก็มาเราจะแก้เราก็คือใช้ SmartComponent ตัวนี้ไม่ได้ละ ตัวที่เป็นตัวที่อาจารย์ให้ไว้ sc_2 vacuum gripper นะ ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราจะใช้ได้จาก SmartComponent นี่ก็คือตัว tool นั่นแหละคือตัวกราฟิกที่เป็นรูป gripper เนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใช้นะ วิธีที่จะใช้เอาตัว tool ตัวนี้มาใช้ เดี๋ยวนักศึกษาคลิกขวาที่ SmartComponent ที่เป็น gripper ก่อน แล้วก็ disconnect library เพื่อที่เราสามารถจะเข้าไปในชิ้นส่วนข้างใน SmartComponent ตัวนี้นะ แล้วก็เราจะใช้แต่ตัวนี้นะ เราก็ลากออกมาที่ตรง station ด้านบนสุดนะ ที่เป็นไอคอนบนด้านบนสุดเลยนะ ลากมาแล้วถามว่าจะ reposition ไหม yes นะ แล้วเราก็ลบอันนี้ทิ้งไปเลย เราก็จะมีแต่หน้าแปลนของเดิมของหุ่นยนต์ แล้วก็มีตัวที่เป็นกราฟิกที่เป็นตัวหัวดูดตัวนี้นะคะ นี่เราก็จะมาแก้เข้าไปดูที่ SmartComponent ที่เป็น Conveyor เนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้เราจะทำการเพิ่มเติมคำสั่งนิดนึงก็คือว่าจะให้ SmartComponent ตัวนี้ทำหน้าที่ ตัวนี้เขาควบคุม สายพานใช่ไหมคะ แต่เราจะมีให้เขาควบคุมการทำงานของ Gripper ด้วยนะ ทั้งการหยิบแล้วก็การปล่อย เพราะนั้นฟังก์ชันในการหยิบและปล่อยใน RobotStudio ก็คือมันจะเป็น Action นะ คลิกขวาที่พื้นที่ว่างเลือก Action แล้วก็จะเป็น Attacher นะ Attach ก็คือ ตัวดูดนั่นแหละพูดง่าย Action ในการที่จะหยิบขึ้นมาแล้วก็ปล่อยหยิบแล้วก็ต้องปล่อยก็จะใช้คู่กันนะ Attach กับ Detach นะ อ่ะทีนี้ นี่ตัว Attacher เนี่ยเขาก็ เวลาที่เอาวัตถุสองชิ้นมาติดกันเนี่ยเขาจะถามว่าตัวไหนเป็นตัว พ่อแม่เป็น parent นะ แล้วก็คนไหนพี่เป็นลูก คือตัวไหนที่ ลูกก็ต้องมาติดกับพ่อแม่ใช่ไหมคะ เขาก็จะถามว่ามี parent คืออะไร วัตถุอะไร วัตถุที่จะมาติด คืออะไร ในที่นี้ตัว พ่อแม่ก็คือเป็นตัวนี้ใช่ไหมเป็น tool มุดถ้านักศึกษา เราสามารถ ขอย้อนไปนิดนึงก็คือเราสามารถใส่ tool นี้กับ หุ่นยนต์ได้นะ process เหมือนเดิมก็คือลากเข้าไป ก็จะ ไปเมาส์ติดตรงหน้าแปลนแล้วนะทีนี้พ่อแม่ ตัว parent ของ attacher ก็คือก็แหละตัว gripper ตัวนี้นะ แล้วก็เข้าไป แล้วก็เข้าไประบุนะ parent ก็คือเป็น tool นี้นะ เสร็จปุ๊บหน้าแปลนเขาจะขึ้นให้อัตโนมัติมันจะเป็น ตรง ด้านปลายของ หัวดูดนะ ทีนี้ใช่ก็คือ วัตถุที่จะมาติด วัตถุที่จะมาติดมันต้องเป็นวัตถุ ที่เราให้กำเนิดมาใช่ไหมวัตถุก็คือ เนี่ยถ้านักศึกษายังจำได้ซอสนี่คือเป็นตัว ให้กำเนิดชิ้นงานตัวนี้นะ ที่ให้กำเนิดพอเป็นตัวจ่ายชิ้นงานว่างั้นเถอะซอสก็คือแหล่งกำเนิดนะ แล้วก็จะให้ ตัว มีต้นแบบมีต้นพิมพ์แล้วก็มี copy เนี่ยก็จะเป็นตัวที่วิ่งบนสายพานเนาะทีนี้จะให้ดูดอะไร ก็ดูดตัวที่เราเป็นตัวcopy ที่เรา ออกมาจากตัว source นะ ก็คือให้ดูดตัวนี้คือเราต้องระบุนะว่าแบบจะให้หยิบจับอะไรนะตัว attacher อันคือในโลกความเป็นจริงมันโดนชิ้นงานไหนมันก็ดูดแต่ว่าในโลกของ simulation เราต้องระบุนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะดูดได้ทุกสิ่งนะ โอเค ทีนี้ต่อไปตัวแปรตัวถัดไปก็คือตัว detacher นะ ก็คือถ้าสมมติคุณหยิบชิ้นงานมาได้แล้วเนี่ย ถ้าปล่อย ปล่อยก็ต้องปล่อยตัวลูกที่วัดที่ attacher หรือว่าที่ตัว tool ที่เป็น gripper นะหัวดูดดูดอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นชายของ attacher ก็จะเป็นชายของ detacher ด้วย ก็พูดง่ายว่าหยิบตัวไหนขึ้นมาก็ปล่อยตัวนั้นเท่านั้นเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเราจะต้องมี SmartComponent ตัวนี้เราเดี๋ยวกลับไปดูเลเวลด้านบนนะเขาสั่งแค่ conveyor นะ อันนี้เขาของเพื่อนคุณเขาก็ใช้มี input ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า con แต่เราเพิ่ม action มา 2 action ก็คือดูดกับปล่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี input อีก 2 ตัวที่มาสั่ง action ให้หยิบกับ action ให้ปล่อย เพราะนั้นเราต้องเพิ่ม input ขึ้นมา ก็สั่งเพิ่มไปนะ เพิ่มไปก็คือเป็นอาจารย์อาจจะให้มันชื่อgripper นะ เป็น digital input แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็น ejector ก็คือตัวที่ปล่อยตัวที่เป่าออกนะ อันนี้ชื่อแล้วแต่นะ ฟรีสไตล์ ก็ตัว gripper นี่ก็สั่งให้หยิบ แล้วถ้าตัว ejector ก็คือสั่งให้ปล่อยแค่นี้เองนะ ก็มี input ถ้า gripper สั่งมาexecute ก็คือจะหยิบชิ้นงานที่เป็นตัวที่ source กำเนิดมานะ แล้วถ้ามีการสั่งให้ปล่อยก็จะปล่อยตัวที่attacher ตัวนี้กำลังหยิบอยู่เท่านั้นเองนะ โอเค ทีนี้ตัวนี่เราต้องการ output ของ PLC เพิ่มนะเพื่อมาสั่ง gripper กับ ejector ใช่ไหมคะ ก็ทำขั้นตอนเดิมเนาะ Gripper แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น ก็เดี๋ยว restart แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค เรียกออกมาสองตัวนะ ก็ตัวนี้เรามี QX Gripper แล้วก็ QX Ejector ไอที่ตัวเก่าที่เขาสั่ง SmartComponent ที่เป็นตัว Gripper ก็เราก็ไม่ใช้แล้วเนาะ โอเค นี่เราต้องมาแก้โปรแกรมนิดหนึ่งนะ ตรงไหนที่เป็นเขาสั่ง Gripper ก็คือตัว เขาน่าจะใช้ตัว G ตัวนี้ เราก็ สามารถที่จะ ใส่ไป บริเวณนี้เราก็ set ดู set digital output นะ DO ตัวไหน QX Gripper นะ เราเซตเป็น1เนาะ โอเค ให้ Gripper ทำงาน ตรงนี้เราก็ของเก่าของเขาเราไม่ใช้แล้ว เราก็คอมเมนต์ไป นี่เรา set gripper set ตัวดูดนั่นแหละ เราก็ต้อง reset ตัว ejector ด้วยถูกไหม ก็เซตให้มันเป็น0ไป นะ มันจะตรงข้ามกัน ถ้าคุณสั่งให้ดูดก็ต้องไม่สั่งให้ปล่อย มันจะสั่งพร้อมกันไม่ได้นะ ไม่งั้นก็คือไม่รู้จะทำอะไร ทีนี้ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้อันนี้เขาสั่งให้ปล่อยนะ สั่งให้ปล่อย เพราะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเซต Digital Output ที่เป็นตัวปล่อยก็คือ ejector แล้วก็ เซตที่เป็นตัว แล้วก็ reset ที่เป็นตัวดูด ประมาณแค่นี้นะ เดี๋ยวลอง เช็คดูว่าได้ไหม อะ โอเค เรียบร้อย โอเคอาจารย์ก็ขอ stop ไว้ตรงนี้แล้วก็มาสรุปกันอีกทีก็คือ ตัวนี้ SmartComponent ตัวเนี้ยของที่ของเพื่อนเขาชื่อ Feeding Con เนี่ย ก็จะมี Input 3 Channel นะ ที่เอาไว้ควบคุมสายพาน ควบคุม gripper แล้วก็ควบคุมตัวปล่อยนะการบ้านสุดท้ายเนี่ยก็อาจารย์จะรบกวนนักศึกษาไปดูวิดีโอที่ 17 ด้วยนะคะ ก็คือวิดีโอนี้ถึงแม้ว่าอาจารย์จะพูดเกี่ยวกับ gripper รุ่นเก่าหรือว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ย ตอนท้ายที่ไม่เกี่ยวกับ gripper ก็คือเหมือนกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นการบ้านใหม่เนี่ยก็คือให้นักศึกษาเนี่ยเอา robot มาวางอีกตัวหนึ่งตัวนะ ก็แนะนำให้เป็นรุ่นนี้นี่แหละ เพราะว่าระยะยื่นมันน่าจะพอๆกันก็import เข้าไปรุ่นอ๋อ 4400 นะ โอเค เอานำเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้จัดให้อยู่บริเวณอีกข้างหนึ่งของหุ่นยนต์นะคะ หรือให้อยู่ด้านข้างของหุ่นยนต์ดีกว่า แล้วก็หมุนมานิดนึงนะ หมุนให้หันหน้าเข้าหาสายพาน แล้วก็ใส่ tool ที่เป็น อ่าตัวปากกาตัวนี้ equipment แล้วก็ไปที่my tool นะ แต่แล้วก็ขั้นตอนที่เราคุ้นเคยเอาใส่เข้าไปนะ ประกอบเข้าไป แล้วก็สิ่งที่จะให้นักศึกษาทำก็คือสายพานวิ่งมาอาจจะให้เขาวิ่งไปอีกชิ้นหนึ่งก่อน อ่ะก่อนที่พอชิ้นงานวิ่งมาถึงตรงสุดจนเห็นเซนเซอร์แล้วหยุดนะคะเราจะขั้นตอนด้วยการที่ให้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยมาเดินปากการอบกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นหุ่นยนต์เชื่อมแล้วกันนะ ก็คือมาเดินปากการอบสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ พอเดินเสร็จยกขึ้น หุ่นยนต์ตัวเดิมเนี่ยแหละ ก็จะยกสายพานมาวางยกชิ้นงานมาวางที่พาเลตตรงนี้นะคะ ก็เป็นการบ้านเพิ่มก็คือเป็นชิ้นที่4 ถ้านักศึกษาทำชิ้นที่3ได้แล้วก็สามารถทำต่อได้เลยนะ เอาชิ้นที่3มาทำต่อ พอวางหุ่นยนต์ไว้แล้วก็เราเพิ่ม controller อีกตัวหนึ่งก็ไปที่ virtual controller แล้วก็ form layout นะ มันก็จะเป็นหุ่นยนต์ เดี๋ยวไปดู ตอนนี้เรามี controller 3ใช่ไหมจะควบคุมตัวเก่าอยู่ ถ้าเราใส่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น นี่เขาให้ชื่อเป็นเวอร์ชันเป็น controller 6 มันก็จะคุมตัวนี้นะ ขีด underscore 2 ต่อท้ายคือเป็นของตัวนี้ เราก็จะมีหุ่นยนต์โทษทีค่ะ เราก็เดี๋ยวอาจารย์เพิ่มไปก็ได้ เราก็จะมี controller 2ตัว แขนกล2ตัวนะ ก็แต่ละ controller ก็จะควบคุมไปเลยคนละแขนนะ แต่แล้วไปที่ Station Logic นิดนึงก็มี controller 3 กับ controller 6 เนาะ controller 3 ควบคุม gripper conveyor นี่เราก็ต้องมี output อีกตัวหนึ่งที่ไปสั่ง controller ที่ 6 ให้ทำงานเชื่อม และ controller ที่ 6 เมื่อทำงานเชื่อมเสร็จแล้วก็ส่งสัญญาณกลับมาว่าฉันทำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นอธิบายคร่าวๆรายละเอียด ให้นักศึกษาไปดูวิดีโอที่ 17 นะคะ ว่าทำยังไงอาจารย์เขียนโค้ดเบื้องต้นไว้ให้แล้วด้วย คลิปนี้ตั้งใจทำเพื่อมาแก้ปัญหา gripper ดูดไม่ติดนะคะ ก็เพราะนั้นถ้านักศึกษาตัดสินใจที่จะใช้ Robot Studio เวอร์ชันใหม่ก็คือที่เป็นไอคอนสีแดงเนี่ยนักศึกษาก็คือต้องดู2คลิปนะคะ แต่ว่าก็จริงๆมันก็สนุกดีนะ แก้ปัญหาเขียนโปรแกรมเนี่ย ถ้าเราแก้ปัญหาได้เราก็จะรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะปัญหามันมีคู่กับวิศวกรหรือโปรแกรมเมอร์อยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติที่เราต้องแก้นะเพราะนั้นอันนี้ก็ขอมอบให้เป็นการบ้านที่4นะคะ ให้นักศึกษาทำต่อจากชิ้นที่3ได้เลย เราเอานำหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งมาวางนะ แล้วก็ ทำงานเชื่อมนะ เขียนโปรแกรมให้ตัวที่ 2 เนี่ยทำงานเชื่อม เชื่อมเสร็จแล้วก็อีกตัวแรกก็คือมาหยิบไปวางนะ 2 ตัวนี้ก็จะสื่อสารกันด้วย Input Output นะ ก็ขอจบคลิปสุดท้ายของเทอมนี้ไว้ที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ใครมีปัญหาติดคำถามทำไม่ได้หรือสงสัยตรงไหนติดต่ออาจารย์ได้ตลอดนะ อย่าทิ้งปัญหาไว้ให้มันเนิ่นนานนะ ก็อาจารย์จะได้รู้ด้วยว่าเราติดปัญหาอะไรนะ ก็ขอให้นักศึกษาไปลองทำลองศึกษาลองทดลองนะ แล้วก็เพิ่มพูนทักษะการเขียนโปรแกรมหวังว่าคอร์สนี้ก็น่าจะให้นักศึกษาได้รับทักษะเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม การพัฒนา logic การแก้ปัญหานะ ก็ถ้ายังไงถ้าเราได้เจอกันอีกคอร์สหน้าก็ขอให้นักศึกษามีความสุขกับการเขียนโปรแกรมแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ